พระองค์หนึ่งขายได้ไม่กี่พันฮะหลักพัน
เท่าไหร่ได้
สามองค์หนึ่งหมื่น สามองค์หนึ่งหมื่น
ขอเขาหนึ่งหมื่นได้ไหมผมจะไปรักษาตัว ห้าพันได้ไหมจริง
เล่นไหนเลย
เก้าสิบแล้วพี่รักษาตัวอยู่
เก้าสิบ
ผมเก้าสิบแล้วเนี่ย
เอาหมื่นสองเอา
นะ
เอาหมื่นสองพัน
ขออีกห้าไม่ได้ขออีกสามให้เป็นหมื่นห้า มันไม่พอ
โอ้เนี่ยตายแล้วกู
ยกมือไหว้เลย
โอ้ย
จริงๆฮะผมต้องการ เอายา จริงๆผมไม่ได้อะไรเลย เนี่ยผม
อันไหนนั่นดูอีกทีมามา โอ้โห โดนกดดันสุดๆอันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โห
ตับแล้วหมื่นสาม
เดี๋ยวก่อนหนูวางไว้ที่ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนโอเคจ้ะ โอ้โหกู
ขอพบเถอะผมรักษาตัวจริงๆ ผมไม่รู้ราคา
เอาเอาเอาถ้าถ้ากลัวผิดราคาหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดไม่ผิด
เอาไม่ผิดนะโอเค
ผมจะ ผมไปเพิ่มเงินที่นั่น สองสองพันบาท
เอาคือไปเอาไปหาหมอถูกไหม
นะ
เอาหมื่นห้าเอาหมื่นห้า
เนี่ยผมผมไม่พอจ่ายเลยเนี่ย
ไม่เอาจะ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 คุยต่อ เรียบร้อยค่ะ